เหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วแก้วตาเหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วกันดาเหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันมาดูกัน เหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วแก้วตาเหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วกันดาเหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ยมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันมาดูกัน
โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยละกันนะครับวันนี้ผมมีลำโพงตัวหนึ่งจากแบรนด์ CREATIVE ในรุ่น SBS A120 นะมารีวิวให้ได้ดูกันนะเป็นลำโพง 2.1 จากทาง CREATIVE นั่นเองผมมีติ่งกับ CREATIVE นิดนึงนะครับผมเคยใช้รุ่น E 5200 เป็น 5.1 มาก่อนประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะครับมันพังไปได้เมื่อนี่เองประมาณ 2 ปีที่แล้วนะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เมื่อนี้หรอกนานพอสมควรแต่ว่าคุณภาพที่ใช้ได้นะครับค่อนข้างสุดยอดเลยทีเดียวสำหรับ 5.1 ตัวนั้นผมก็เลยเห็นคนพูดถึงตัวนี้กันเยอะนะสำหรับ 2.1 เขาบอกว่าเสียงดีค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างจะคุ้มราคาเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ SBS A120 นี้ราคาแค่690 บาทเท่านั้นเองนะไปหาซื้อกันได้นะครับมาเสียบกับคอมพิวเตอร์มาเสียบกับเครื่องเล่นฟังเพลงดูซิว่าเสียงจะออกมาเป็น ความไพเราะแบบไหนนะคุ้มค่าหรือเปล่าผมได้เห็นคอมเมนต์ในพันทิปแล้วก็สื่อต่างๆเขาบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างจะเทพนะครับเทพกว่าราคาที่มันเป็นอยู่นั่นเองนะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับอดไม่ไหวเขาบอกว่าดีกันก็เลยเอามาลองซะหน่อยราคามันก็ไม่ได้แพงนะจัดว่าถูกเลยทีเดียวนะครับมาดูกันหน้ากล่องเป็นแบบนี้มีลำโพงเสียงแหลม2ตัวนะครับ 2.1 1 ก็คือ sub นั่นเอง2ก็คือลำโพงเสียงแหลมหรือเสียงกลางแล้วก็มีรีโมทเพิ่มเสียงมาให้1ตัวนะครับมาดูกันดีกว่าว่าข้างกล่องเขาเขียนอะไรกันอะไรบ้างนะ ต่อคอมพิวเตอร์ได้ต่อโน้ตบุ๊กได้แล้วก็เล่นเครื่องเล่น MP3 ก็เสียบได้เพราะว่าแจ็คที่เขาให้มามันเป็น 3.5 มิลนะ มาดูกันต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็น serial ในการ ของการส่งสินค้าเขาไม่มีอะไรมากข้างกล่องไม่มีอะไรมากนอกจากรูปของลำโพงให้ดูกันนะครับแล้วก็มีรุ่นบอกนะอันนี้ก็ติ๊กๆภาษาอังกฤษต่างๆไม่มีอะไรน่าสนใจมากแต่มีตรงนี้ที่น่าสนใจอยู่ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็มีรูปเนาะมีรูปบอกแล้วว่ามีอะไรอยู่ในตัวเครื่องบ้าง มีลำโพงแล้วก็ sub แล้วก็ตัวเป็นรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะใช้ในการลื่น ปรับเสียงนั่นเองครับ มีอะไรอีกไหมข้างล่างกล่องคล้ายๆกล่อง sound card เขาเลยเขามีโลโก้ที่ชัดเจนก็คือสีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะที่แบบ บ่งบอกว่าเป็นครีเอทีฟสีขาวผสมเล็กน้อยนะครับโอเคไม่มีอะไรมากก็มาแกะไปพร้อมๆกับผมเลยแล้วกันเพิ่งสาดกันมาสดๆเมื่อกี้อยากลองนะก็เลยซื้อมาจัด สักหน่อยนะดูซิว่าเสียงจะดีอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าเพื่อนๆแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล่องแป๊บหนึ่งสดๆไปกับผมเลยแล้วกันแกะสดนะวันนี้ มาดูกัน โอ้อาจจะ ติดแน่นนิดนึงโอเค นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆเนี่ยจ๊ะ มีกระดาษปิดมาห่อมาอย่างดีแล้วก็มีลำโพงออกมาแล้วนะมาดูกัน นะครับ1ตัวแบบนี้ อีก1ตัวลำโพงเสียงแหลมเขานั่นเอง นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาแกะเรามาดูสายต่อไปแล้วก็มีรีโมทเพิ่มเสียงตัวเล็กๆนะครับแบบนี้ ให้ดูกัน เดี๋ยวผมแกะให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งข้างใน นะแล้วก็มีสายเห็นปะ 3.5 มิล2ฟากนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเปิดออกมาอีกมีกระดาษซ้อนอยู่นะครับ คู่มือ user guide ต่างๆให้ดูกันชัดๆมีอะไรบ้าง เป็นภาษาจีนนะเป็นของจีนนะครับ Make in China ผมบอกได้เลยแต่ผมบอกได้เลยนะคุณภาพไม่ China เลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ Creative เขาคงจะส่งไปทำที่ China นะ ผมบอกได้เลยดีกว่าลำโพงในเกรดเดียวกันเยอะนะหลายๆแบรนด์ ก็มี user guide เล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ครับเพราะว่า มันตายตัวอยู่แล้วเนาะลำโพงตัวเล็กๆนะ ก็มี user guide มาแบบนี้ นะครับ ดูกัน ในรุ่นนี้ ปั๊บมีการบอกวิธีการต่อ เข้าคอมตั้งโต๊ะเข้าโน้ตบุ๊กเข้าเครื่องเล่น MP3 เข้าเครื่องฟังเพลงนะครับกล้องก็เข้าได้นะเสียบกล้องเอาเสียงออกมาเปิดได้ บอกวิธีการต่อชัดเจนนะครับเอาเสียงเข้า แล้วก็ซ้ายลำโพงขวาก็บอกชัดเจนตำแหน่ง เขามีขาวกับแดงมาตรงนี้นะครับขาวแดงให้เราต่อได้ถูกต้องโอเคไม่มีอะไรมากมายครับมาดูที่ตัวของมันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ยากเย็น มาแกะกันนะครับ อาจจะดึงยากนิดนึงเพื่อนๆเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงผมต้องเทก่อนเทกระจาดมันออกมาไม่งั้นดึงออกไม่ได้นะแป๊บนึงครับขออนุญาต แป๊บหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆผมได้แกะออกมาจากกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีเจ้านี่นะครับลำโพงเสียงเล็กเขานะครับ1ตัวนะแล้วก็เป็นซับตัวหนึ่งนะครับความใหญ่ก็ดูจากมือผมเลยผมจะทาบให้ดูคืบมือหนึ่งครับประมาณนี้นะเพื่อนๆดูเห็นไหมคืบมือหนึ่ง แบบนี้นะครับความสูงประมาณคืบมือหนึ่งโอเค วัสดุ เป็นไม้โอเคเลยไม่ใช่พลาสติกนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะรูซับเสียงซับออกมาเป็นพลาสติก แล้วผมคิดว่าน่าจะมีไฟนะตรงนี้น่าจะมีไฟสถานะบอกว่าเปิดอยู่ มันมีขาวๆเหมือนมีหลอด ด้านล่างให้ดูกันด้านล่างก็จะเป็นดอกลำโพงเดี๋ยวผมดูก่อนว่าประมาณเท่าไหร่ ดอกลำโพงประมาณนี้ให้ดูกันดูจากมือนะครับดูจากมือเป็นหลักแล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง นี่ดอกลำโพง นะ หนึ่งดอกดอกซับก็มีดอกเดียวเนาะจะมีกี่ดอกล่ะ <laughs> ขาตั้งเป็นพลาสติกนะขาตั้งตรงนี้เป็นพลาสติกข้างใต้เขาครับ ด้านหลังเหรอมาดูด้านหลังกันดีกว่า นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อของตัวนี้นะ ก็มีสวิตช์เปิดเนาะปิดเปิดปิดเปิดตรงนี้Audio input 3.5 มิลนะครับตรงนี้เห็นกันไหม ดูกันชัดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูเสียบแจ็คซ้ายขวานั่นเองนะครับขาวแดงชัดเจนนะจริงๆแล้วเราก็เสียบด้านไหนก็ได้เนาะมันไม่ได้บอกอยู่แล้วว่าลำโพงมันจะต้องเสียบยังไงกันแน่นะมันก็บอกมันก็เป็นแค่ว่าเราเลือกเองอะเนาะว่าจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับมีมาให้2ตัวลอกออกเลยนะเปิดซิง ลอกกันดูกัน เดี๋ยวเราจะมาดูเสียงกันนะครับเพื่อนๆนะว่าจะแจ่มและแหลมสักแค่ไหน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะครับสู่เหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ย EP ที่ 21 นะ แล้วก็มีรีโมทเห็นไหมที่ผมบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นเอาไว้ปรับเสียงเห็นปะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่แบบนี้ งานโอเคนะใช้ได้ครับสำหรับราคาแค่นี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะเพื่อนๆอ่ะดูเต็มๆก่อนแบบนี้นะ ข้างหน้าโอเคเดี๋ยวมาต่อลองเสียงกันดีกว่าสักครู่ครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆผมได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซับแล้วก็ซ้ายและขวาต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยเสียบจะเสียบผิดแล้วกันถ้าเป็นตัวนี้นะตัวนี้มันจะมีสองด้านให้ดูกันชัดๆนะครับด้านหนึ่งเนี่ย มันจะเขียนว่า sub นะดูดีๆนะครับอย่าเสียบผิดรูแล้วกัน เห็นไหมเขียนว่า sub อยู่ sub เนี่ยคือสายเนี้ยที่ออกมาจากตัวเขาอะครับเนี่ยเห็นไหมต้องเสียบเข้าที่หลัง ตรงนี้สีเขียวมันมีรูเดียวแหละจริงๆแล้วนะ มีแบบนี้เสียบเลยเดี๋ยวเสียบก่อน แป๊บหนึ่ง เสียบนะครับปั๊บ เสียบเข้าไปเลย ล็อกเลยแบบนี้นะครับแล้ว ตัวนี้ก็เสียบเข้าย่านปกตินะซึ่งเป็นที่ฟังเพลงนะครับก็เสียบเข้าไปเลย 3.5 ท้ายมันใช่ไหมผมจะขอเสียบกับเครื่องเล่นตัวนี้แล้วกันนะมาดูกันครับ โอเคครับเพื่อนๆผมโดนเรื่องลิขสิทธิ์ไปนะถ้าใครได้ดูคลิปผมไปแล้วตอนแรกนะคลิปสำหรับตัว Creative ตัวนี้นะครับผมโดนลิขสิทธิ์เพลงลาบานูนไปผมก็เลย ใช้เสียงไม่ได้ผมก็เลยลบอันเมื่อกี้ใหม่แล้วก็มาอัปโหลดตัดต่ออันนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งผมขอใช้เพลงของผมแล้วกันนะลิขสิทธิ์โง่ๆเช่นเคยนะครับกับพวกค่ายเพลงต่างๆนะนิดเดียวก็ไม่ให้โอเคอัปโหลดใหม่แม่งหมดเลย <laughs> โอเคครับลองเปิดฟังกันดูนะสำหรับเสียงตัวนี้ Creative SBS 120 นะครับ A120 ลองฟังกันดู เพลงเสียงเป็นยังไงบ้าง รับรอง งานนี้ไม่มีจับแน่นอนจับก็ลองดูดิเพลงผมเองอะ <laughs> เสียงมีความชัดเจนลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ให้เสียงใสเสียงแหลมที่ไม่แตกแล้วก็มีความนุ่มนวลชัดเจนเสียงเบสไม่ดังมากครับ ไม่ดังมากแต่คุณภาพออกมาใช้ได้เลยนะเพื่อนๆถ้าวางตำแหน่งที่สมควรนะ มันจะออกมาพอดีเลยนะครับ ไม่ออกเบสมากจนเกินไป เหมาะกับไว้ฟังในห้องนะครับหรือห้องนอน นั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าไปวางในที่กว้างๆอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าเบสบางไปนิดนึงแต่คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ690นี่ผมว่าเหลือๆแล้วครับผมตัวนี้ ลองฟังกันดู
อยากจะหา ลงดูคนที่สมควร
ผมนี่ไม่กล้าใส่เพลงตลาดเลยเดี๋ยวแม่งโดนเด้งอีก
ฉันไม่ให้เธอไม่ได้และฉัน
แบบนี้เพื่อน
จะยอมตัดใจ
ให้ดูกัน
เมื่อเธอเกินตัว ฉันก็ยอมไป เหนื่อยมากแล้วมันล้าวใจ
นี่เสียงซับ
ก็เงินมันไปไม่ถึง
เสียงแหลม
พอแล้ว
ชัดเจนครับไม่แตกด้วยนะ
พอแล้วพอ หยุดฝันไม่ถึงทางเธอ อยากจะไปก็เธอ
รูปทรง ในการออกแบบมาก็สวยงามนะครับวางง่าย ไม่ต้องเปลืองหน้าที่แต่เสียงค่อนข้างโอเคเหมือนลำโพงตัวใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ฝัน
จัดว่าเด็ดและดีโอเคครับผมก็ลาไปแล้วกับลำโพงรุ่นตัวนี้นะครับ CREATIVE A120 นั่นเอง690 บาทหาซื้อได้นะครับหาซื้อกันได้เลยในร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปนะมีจำหน่ายกันผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของคนหลายๆคนซึ่งหาลำโพงคอมพิวเตอร์หรือหาลำโพงฟัง MP3 นะครับใช้ต่อสาย 3.5 มิลนะ เปิดได้เปิดเครื่องเล่นเปิดโน้ตบุ๊กเปิด จากคอมตั้งโต๊ะนะครับเปิดจากโทรศัพท์ได้หมดนะ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆเองนะใครสนใจรุ่นนี้ก็ไปหาซื้อกันได้โอเคครับสำหรับเหน่ง รีวิว เว้ยเฮ้ย EP นี้ก็ลาไปแล้วแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตาม